แต่วันนี้เราจะมาแกล้งผีซุมซอยตัน
โอ้เจ็บใช่ไหมเร็ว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 นี่โอ้
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่ติดตามในช่องธนดล Channel เป็นอีกหนึ่งคลิป ที่คลิปที่สำคัญมากๆในวันนี้ และเราได้อยู่กับซุ้มซอยตันนะครับถ้าซุ้มซอยตันมาหาเรามันก็จะพาทำอะไรปกติมันก็จะธรรมดาเกินไปแต่วันนี้เราจะมาแกล้งผีซุมซอยตันตอนนี้เรามานั่งแบบ ปรึกษาหารือมานั่งวางแผนกันว่าจะเอายังไงแม้แต่พี่ป๊อปพี่ยะก็ยังไม่รู้
แต่อันเนี้ยมีคนกลัวจริง
เรามาวางแผนกัน ไม่คือตอนนี้มันมีห้องน้ำในห้องใช่ไหมแต่เราจะสร้างสถานการณ์ว่าห้องน้ำเต็มเพื่อที่จะไม่ให้เขาทุกคนเข้าไปเข้าห้องน้ำ
อ่ะ อืม อืม
ในบ้านแล้วออกไปเข้าห้องน้ำข้างนอก
อืม
แล้วแต่ละคนไปเข้าห้องน้ำเปิดเข้าไปเปิดไปปุ๊บเปิดเข้าไปจะเห็นผีพอดีเลยอะไรเงี้ย
อืม
อยากอยากเห็น react อยากเห็นแต่ละคนว่าจะเป็นยังไง
อืม
แล้วมันมันจะมีบางช็อตด้วยที่นุกแบบ อ่าส่งซิกให้กับพี่ชาร์ป จะแบบประมาณว่าแบบเออตรงนี้มัน ไอห้องน้ำตรงนี้แม่งน่ากลัวว่ะอะไรเงี้ยเออเดี๋ยวส่งไปเรื่อยเอาเอาเป็นอย่างนี้แล้วกันเงี้ยอย่างเงี้ยอย่าง
อืม อืม
เอออันนี้ไม่ได้ส่งซิกหรอก
เงี้ยปั๊บ
เออแล้วผีวันนี้จะน่ากลัวขนาดไหนครับ
ต้องพี่แอม
รอดู
ต้องรอดูพี่แอมแต่ผมเคยเห็นแกแต่งก็น่ากลัว
อ่า อ่า หมายถึงแต่งผีเหรอ
เอา
<laughs> วันนี้จะคิดว่าจะทำสำเร็จไหมมีคนกลัวผีไหมซุ่มซอยตันนี่
มันกลัวทุกคนแหละครับ
เอากลัวทุกคน
กลัวทุกคนแต่ว่าซูมซอยตันมันเป็นมันเป็นคนที่ชอบทำคอนเทนต์เหมือนกัน
อ่า
แล้วมันเก่ง
กลัวเขารู้
อ่าใช่กลัวมันจะรู้
อืม เราต้องเนียน
แต่ตอนเนี้ยเราจะถ่ายรายการก่อนหน้าแกล้งผีเนี่ยไปรายการนึงก่อนแล้วให้
อืม อ่า
ให้มันคิดว่าเราถ่ายรายการเสร็จแล้วนะตอนนี้เรารีแลกซ์กันแล้วอะไรเงี้ยเออ
อ่า อืม
รอรอดูว่าจะเป็นยังไงฝากติดตามช่องธนดล Channel ด้วยนะครับ
อืม
ตอนนี้เราตั้งเป้าไว้ปีนี้หนึ่งล้าน sub ถ้าถึงหนึ่งล้าน sub เมื่อไหร่เราจะไปที่ประเทศ
อุตรดิตถ์
ไม่ใช่
<laughs>
ประเทศไปประเทศอินเดียนะครับนี่ไปด้วยกันเลยไปกับพี่ชับ
ครับผมโชคดีครับโชคดีครับโชคดีครับ
ไปด้วยกัน
<laughs>
ผมจะไป ว่ายน้ำ
แม่น้ำคงคา
แม่น้ำคงคา
อุ้ย
ครับทุกคนครับ ตอนนี้ เรากำลังที่จะเริ่มเข้าสู่คลิปผีหลอกวันนี้เราถ่ายไปประมาณหนึ่ง สอง สามคลิปแล้วน่วมมากแล้วตอนนี้ผีเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้ว
เป็นยังไงบ้าง
ผม ผมจะพาไปดูน่ากลัวมากน่ากลัวมากมาดูดูดู ยืนอยู่ห้องน้ำแล้วพวกมันเปิดเข้าไปอย่างเงี้ย
ไหน
เหี้ย ให้คนน่ากลัว
คนลุกทุกคนลุกเลย
เออสมมติสมมติคือ
ไม่ต้องมีไฟเลยเลย
บางครั้งบางครั้งมันเปิดไฟไงปั๊บเปิดไฟ
อ่ะ
ช็อกตายซะเนาะ
แต่ถ้าไม่มีไฟดู
ไม่ไม่มีไฟโคตรหลอน อือ โคตรหลอนออกมาผีออกมาก่อน ตอนเนี้ยผมวางเอ่อผมวางอุบายไปแล้วว่าห้องน้ำพัง
อ่า อ่า
ตอนนี้ติดไว้ที่ร้อยแล้วห้องน้ำมันเต็ม
เออ
พวกมึงอย่าไปเข้านะอะไรเงี้ยผมบอกมันตั้งแต่ตอนเล่นน้ำแล้วตอนตอนก่อนที่จะไปอาบน้ำ
อ่า
พวกมันก็เข้าใจแล้วรับรู้กันหมดแล้ว
อ่า
คือเวลาที่พวกมันจะไปเข้ามันจะออกข้างหลัง
ใช้ห้องน้ำข้างนอก
ออกข้างหลังแล้วไปใช้ห้องน้ำข้างนอก
อ่า
เออ หรือหรือตอนเนี้ยผมกลัวบางคนมันจะไม่ถึงห้องน้ำมันจะถึงหลังบ้านปั๊บมันใส่เลยอะไรเงี้ยเออทีเนี้ยผมจะพยายามบอกว่ามึงอย่าไปเยี่ยวนะเพราะว่าพี่ชาบบอกว่ามันมีกล้อง
อ่า อ่า อ่า
เอออะไรเงี้ย
อ่า
มันจะได้เข้าห้องน้ำ
โอเค
เออ ก็เดี๋ยวมารอดูครับ
คิดว่าจะเป็นยังไงคิดว่า
แต่แต่อยู่ในวงผมว่าเราน่าจะไม่ได้ถ่ายหรอกเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเห็นมันจะมีพิรุธแล้วก็ถ่ายตอนหลอกเลยว่ามันจะเป็นยังไง
อ่าใช่ อ่า
โอเคเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวผมไปล่อลวงมันต่อ ตอนนี้ไอ้โจมันกำลังขี้พอดีทีแรกจะไม่ได้จะไม่ได้เซอร์ไพรส์แบบนี้แต่ใจพี่เขาไปเข้าไปอยู่ข้างในห้องน้ำแต่ทีนี้มันมาพอดี เลยเอาโจแม่งคนแรกเลย โอ้ย โอ้ย โอ้ยตกใจหมด อะไรวะ โอ้โห
ใช่ไหมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เรื่องของเราอีก
มึงอย่าปากเด้อ มึงอย่าบอกผู้ใดมึงรอล่วงคนมาเขาน้ำไม่ได้ เวลามาเขาน้ำมึงมึงบอกว่าเออห้องน้ำทั้งขวาน้ำบ่ไหล เขาได้แค่ห้องน้ำทั้งใส่บางทีเด้อ เป็นตกใจปะ
ตกใจ โอ้โหแบบ
โดนเล่นคนแรกแล้ว คนแรกแล้วอันนี้มึงมึงถือดีก็มู มึงถือดีก็มูพอยังมึงดิ
ดีนะ
ปกติพี่เขาจะไปยืนอยู่ในห้องน้ำ แล้วเปิดประตูไปมันจะยุ่งสิเลย
โอเค
โดนเล่นแล้ว โอเคโอเคเดี๋ยวเจอกันหลัง
คือเมื่อกี้ทอมมี่มานะครับแล้วมันมันเข้าไปแล้วทอมมี่แต่ว่ามันมันน่าจะไม่เห็นหรอกมันอยู่ไกลเห็นเห็นผมยืนตรงนี้ ก็ <coughs> เดี๋ยวจะเป็นผมเป็นคนชวนมันออกมาแล้วกันพาพี่ไปเข้าน้ำหน่อยอะไรเงี้ย เออเพราะว่าไม่งั้นอ่ะคงไม่ คุยอีกนานอ่ะเพราะตอนนี้มันเวลาเท่าไหร่แล้ว
เที่ยงคืน
เที่ยงคืนจะตีหนึ่งแล้วครับมันดึกแล้วโอเคตามนั้นเดี๋ยวผมชวนไป
อ่า
โอเคครับ
เขานี่เขาได้ปะนี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอ้ยสมมติเราคนอื่นเจ้าไม่เงี้ยว ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะนึง ผมเป็นคนจิตแข็งไงทำอะไรผมไม่ได้อะ ทำอะไรผมไม่ได้เลย
กลัวไหมกลัวไหม
ไม่เลย
เออ
เอ้ยมึงก็บอกกลัว
ฟังผีซุมือ
พี่ยืนพี่ยืนไงพี่ยืนไงเมื่อกี้
ไม่ยืนเฉยๆไม่ยืนแล้วพี่เล่นไงนี่
เอามึงกลัวยาน มึงกลัวยาน
ยามาทีนึกว่าตุ๊กตาแหละ
แล้วเคยไปอยู่แล้ว
อุ้ย เออไอ้มันล่อเหยื่อมา
ไอตัวเด็ดตัวเด็ดยังไม่มา
แต่เดี๋ยวบักหนวด
ออฟสเตทฟัต
โอเค
ผมบอกเลยว่าเอ้ย
เปิดว่าขอยนึกว่าตุ๊กตา
ต่อเลย บ่ตอบเลย
อุ้ย อุ้ย เฮีย เฮีย เดี๋ยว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 ดิ โอ้ยเจ็บชิบไป โอ้เจ็บชิบไป เดี๋ยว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 ดิ โอ้ ไม่เลย
มีกล้องวะ
เดี๋ยวจะมาใจคอยมันเดี๋ยวมาใจคอยมัน
มีกล้องวะมีกล้องวะ
ได้เปล่า
เฮีย
ไปดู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 
พูดได้ดิ
เฮ้ยมีกล้องไหมมีกล้องไหม
วิ่ง กูวิ่งป่าราบเลย
ตลกมากตรงนี้
เรื่องออกมันเรื่องออก เอาเอาสิ ไม่คือที่ผมตกที่ผมไม่ได้คิดอะไรกับมันเพราะอะไรรู้ไหม
นึกว่ารู้แล้ว
ผมไปยืนคุยกันตรงนู้นแล้วแล้วมันมาเยี่ยวข้างๆนี้แล้วมันก็หันกลับไปดู ไอ้เหี้ย
คือ
อ่ะ
ไม่
จังหวะผมเปิดไฟพอดีปุ๊บปุ๊บได้หลังมาปุ๊บ
อ่ะ
ไปเลย อุ้ย เฮีย โอ้
เป็นไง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 
เป็นไงความรู้สึก
เนียนเนียนไหมเนียนไหม
เนียนเนียนเนียน
เนี่ยเอาคุยคุยแล้ว
เนียนเนียนเนียนไหม
เนียนเนียนครับเนียนอันนี้เนียน
เต็มสิบให้เท่าไหร่
โอ้ยผมให้สิบผมให้สิบโอ้ยผมตกใจจริงอันนี้
แล้วแล้ว พี่พี่แอมยืนไงเมื่อกี้
ไม่ยืนอย่างนี้เลยก็ถืออย่างนี้แล้วก็แบบ
ไม่แล้วคนคนมันไม่รู้ไงปั๊บมันอย่างเงี้ยมันเปิดปั๊บ
แมน
แล้วก็
เนี่ยแล้วแล้วแล้วแกทำตาแบบเนี้ยใส่อยู่
บัก
บอกเองมึงมึง
บักต้อง
ไม่วิ่งป่าราบ
มึงใจเลย
บักต้องมีขาอ่อน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ย
โอ
เข้าใจไว้เลย
้
ไม่แล้วแล้วตอนที่พี่ยืนคุยกันตรงนู้นอะที่ทอมมี่หันไปดูอะ
โห
มึงเห็นบ่มึงเห็นมึงเห็นเป็นไอ้บ่
คิดคิดว่าคิดว่าพวกพี่คุยอะไรคิดว่า
คิด คิดกันเลยว่าเอ้าแล้วไทยแบบเก็บ
ถ่ายอะไรกันเนี่ย
เก็บเก็บบอเก็บเก็บอันปิดเอียงบอเบาเอียงบอก็เลยไม่ได้คิดอะไรไง
เอาสิถ้าพี่ไอ้บอกว่ามาเข่าทั้งนี้เด้อมาเข่าทั้งอันซ้ายมึงคิดยังวะไอ้มีกล้องมีกล้องมีกล้อง
อ่ะ ไม่ได้คิดอ่ะมีเอ้ามีกล้องตีไอ้เออเพราะว่าเราแว่งตั้งแต่มันมีกล้องรอบบ้าน
อ่า
มีกล้องเอาเอากลับมาเข่าของนี้เลยเหรอของของชายเด้อ
เออ
ไม่ได้คิดเลยดิเมื่อกี้ไม่ได้คิด
เออ
เดี๋ยวรอดูไอ้ออฟอีกรอบหนึ่ง
โอเค
ไปแล้ว
มันมุมาไอ้เร็ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมันมา
ให้เป็นธรรมชาติ
ต้องลากลากมา
คนเดียวคนเดียว
เดี๋ยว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 
คนเดียว
เอาออฟเนี่ยไม่อย่าเอิญ
เดี๋ยวผมหาจังหวะ
คือตอนนี้
อย่าเอิญปล่อยธรรมชาติ
บอกปล่อยธรรมชาติปล่อยธรรมชาติ
แม่ใครเอิญสงสัย
เออตอบไปเลย
ตอบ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 
เดี๋ยวเป็นคนต้องกันแหม่บริสุทธิ์แหม่
แต่ว่าแต่ว่าตอบ
ไปต่อแล้ว บตอบเลยครับบตอบเลย
ไหนไหน ไหน โอ้ย ดูดู ดู
หัวผีทำไม
ไปแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งมาคงไม่คงเงี้ยวขังไอ้
เอ้ย
เจ้าไปพัก
โอ้ยเห็นคนลุกมาเลย
โอ้ยสายไปดังไปเร็ว
ฮะ
ไปดังไปเร็ว
แบบไหนวะ
เออ
ก็ไปปวดเยี่ยวไง
ผมจะไปดังไปเร็วเลย
รู้เหรอ
แม่ง
โอ้โห
เป็นไรครับปวดขี้เหรอ
เมื่อกี้เมื่อกี้คนลุกจริงคนลุกจริง โอ้เหมือนปอบเหมือนแรงแรงมากอะ
ไม่รู้ต่อยพี่เหรอ
ไม่ได้วะไม่ได้เพียงสิล่ะ
ไอ้ ไอ้ ตอนนั้นตั้งสติได้แล้วไอ้ไอ้ซื้อครัวน่ะเออ ไม่กูโดนสองรอบแล้ววันนี้น่ะเออรอบแรกเอากรรไกรเอามาตัดผม โอ้
โอเค
โอเค โอเค
สะใจยังก็ถาม
อันนี้รู้รู้ไหมเนี่ยรู้ยัง
ไม่รู้เนี่ยตื่นตื่นเต้นกับไอ้เรื่องนี้อยู่
โดนโดนมาหมดแล้วนั่นน่ะ
เอาเหรอ
เออ
จริงไหมเนี่ย
มึงเห็นทอมมี่ยัง
ทอมมี่เป็นไง
เกือบตาย
เขาไปไงหรือเปล่า
เกือบตาย
ทอมมี่เข้าไปในเหรอ
เออ ทอมมี่เกือบตายเลย
กล้องกล้องอยู่ไหนกล้องข้างในด้วย
มีหมดเลยนี่ ก็ผีอ่ะ
กูมาอยู่ไอ้เช้าตามมาทำไม
ทอมมี่เกือบตาย ทอมมี่แบบแบบนาลาแบบสีดหมดเลยอ่ะ
ออฟยืนเยี่ยวอะไรอะไร ออฟไปยืนเยี่ยวอะไรเยี่ยวเยี่ยวอะไรตรงนั้นเออให้เราเข้าห้องน้ำอ่ะ
แต่เป็นเราไม่เข้าไง
ไม่เข้าไง
จะจู่โจม
ก็รอนุกโดนจะมาเคลียร์ เออว่ายังไงยังไง
เออแล้วแล้วเป็นไง
พี่ป๊อปเยี่ยวปุ๊บ
ผีผีน่ากลัวไหม
กลัววิ่งวิ่ง
แล้วผีวิ่งออกมาไง
พี่ก็ไปแอบไปแต่งตัวเนาะมาอยู่พี่ชับเขาเข้าออกออกว่ะ ผม กลับบ้านจริงแล้วพรุ่งนี้ผมจะกลับบ้านจริงๆแล้ว
ไม่ถ่ายคลิปเลย
ผมไม่อยู่ด้วยละ เดี๋ยวเดี๋ยวไปกินให้เมาแล้วปล่อยทุกอย่างมัน
ก็นอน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 นะ
พอแล้ว
ไป
ครบครบแล้วเนาะ
ครบแล้วครบแล้ว
โอเคโอเค
สำหรับวันนี้ก็ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีขอบคุณมากๆขอบคุณซอยตันมากๆที่ให้มาหยอกล้อเล่นๆนิดๆหน่อยๆนะครับก็หวังว่าทุกคนจะเอ็นดูพวกเรานะครับผมก็ขอบคุณมากๆกดไลค์กด subscribe กด support ทุกคนพวกเราด้วยอยากให้ทำอะไรก็ กด อ่า คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลยครับสุดยอดมากครับขอบคุณครับ